นักศึกษามหาวิทยาลัยราชภัฏกลุ่มภาคตะวันออกเฉียงเหนือครั้งที่ 45 สีสวาดเกม ลำดับที่ 7 คู่ที่ 18 รุ่นไลท์เวลเตอร์เวทชายน้ำหนักไม่เกิน 63.5 กิโลกรัม
ผู้ชี้ขาดธนงศักดิ์ทองศรีสุข ผู้ตัดสินที่1ชาตรีสุทธสิงห์ ผู้ตัดสินที่2ชาญชัยสิริ ผู้ตัดสินที่3นิพนธ์งามยิ่งยวดผู้ตัดสินที่4บัญชาโกวิทวัฒนาและผู้ตัดสินที่5เจษฎาพงษ์เชิงชุมพิทักษ์
นักกีฬาผู้เข้าแข่งขัน มุมแดง รัชตะ มิเถาวัน มหาวิทยาลัยราชภัฏร้อยเอ็ด มุมน้ำเงิน ภูบดินทร์นามา มหาวิทยาลัยราชภัฏอุดรธานี ตู้โทรศัพท์ครับ ยกที่หนึ่ง หมดยกที่หนึ่ง
ขวัญคือ 11 ประตูเมืองงาม เรืองงามพระสูงใหญ่ผ้าไหมสาเกต บุญพเวทประเพณีมหาเจดีย์ชัยมงคล งามหน้ายนต์บึงพระรานชัยเขตกว้างไกลทุ่งกุลา โลกลือชา ข้าวหอมมะลิ นะครับ
ยกที่สอง ความปลอดภัยเป็นเรื่องสำคัญครับสำหรับการแข่งขันในทัวร์นาเมนต์นี้นะครับเนื่องจากพวกเราคือนักศึกษา
ผลการแข่งขัน ผู้ชนะ แดงนายรัชตาพิถาวันจากมหาวิทยาลัยราชภัฏร้อยเอ็ด
รัชตะจะเข้าไปชิงชนะเลิศกับวุฒิชัยเพียนามนะครับ เป็นการเจอกันระหว่างร้อยเอ็ดกับชัยภูมิครับในวันที่ 22